บอกเลยนะครับว่าเรื่องของตำแหน่งประธานสภานะครับถ้าเกิดออกมาในลักษณะนี้นะครับตามข้อมูลข่าวที่ออกมาเนี่ยผมบอกเลยว่าก้าวไกลนะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่ถอยในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาเด็ดขาดนะครับ ถ้าตามข่าวที่ออกมาตอนนี้นะครับเชื่อได้เลยครับว่าก้าวไกลไม่ถอยเรื่องของตำแหน่งประธานสภาเด็ดขาด เพราะว่านะครับถ้าถอยเนี่ยก็คงจะไม่ประกาศชื่อหมออ๋องนะครับลงชิงตำแหน่งประธานสภาแน่นอนซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่านัดประชุมเรื่องของประธานสภาแล้วก็เรื่องต่างๆเนี่ยภายในวันที่สองนะครับเพราะรุ่งขึ้นวันที่สามเนี่ยเป็นการเปิดประชุมสภาแล้วก็วันที่สี่เป็นการเลือกประธานสภาเพราะฉะนั้นก็คือว่าที่เลือกวันนี้ในการประชุมก็คือให้เด็ดขาดไปเลยว่าตัวเองนะครับก้าวไกลเนี่ยจะยืนยันเรื่องของประธานสภาแน่นอนนะครับยืนยันเรื่องของประธานสภาแน่นอนแล้วก็ไม่ถอยดูที่ว่าก้าวไกลจะเอาอยัางไงคือจบก็คือจบนะครับคิดว่านะครับก้าวไกลคิดว่าถ้าเกิดไม่ได้ประธานสภาตัวเองก็ไม่อยู่ฝ่ายรัฐบาลอะ ไม่จับมือนะครับอาอาจจะแยกออกไปเป็นฝ่ายค้านเลยนะครับก้าวไกลน่าจะเดินเกมนี้เหตุผลเพราะอะไรครับเหตุผลเพราะว่าตำแหน่งประธานสภาถามว่ามีเหตุมีความสำคัญยังไงนะครับไม่ได้สำคัญแค่เสนอยติบัญญัติอะไรนะครับแต่มีผลกับเรื่องของการเสนอชื่อนายกด้วยนะครับเพราะว่า ดูรูปการแล้วเนี่ยนะครับดูรูปการแล้วการเสนอชื่อนายกคงไม่ได้เสนอชื่อผ่านครั้งเดียวง่ายๆนะครับคงไม่ได้เสนอผ่านครั้งเดียวง่ายๆแน่นอนครับว่าวันที่เลือกนะครับเสนอชื่อนายกเนี่ยอาจจะมีสองคนหรืออาจจะมีคนเดียวแต่ถ้าสมมติมีคนเดียวครับครั้งแรกถ้าส่งไม่ผ่าน ครั้งแรกถ้าส่งไม่ผ่านนะครับสวอาจจะไม่โหวตให้นะครับครั้งที่สองถ้ามีประธานสภาเป็นของก้าวไกลก็สามารถส่งนะครับก็ส่งคุณพิธาเข้าอีกนะครับไม่ผ่านอีกครั้งที่สามก็ส่งอีกส่งไปเรื่อยๆนะครับส่งไปเรื่อยๆเพื่อให้นะครับทั้งหมดสะท้อนกลับไปที่สวว่าสวพยายามขัดขวางประชาธิปไตยไม่ให้ประเทศเดินหน้าไปได้ทำให้ประเทศหยุดนิ่งทำให้ประเทศเกิดอะไรไม่ได้แล้วก็เสนอไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ยอมโหวตก็จนฝ่าจะถึงเดือนพฤษภาปีสองห้าหกเจ็ดก็คือพฤษภาปีหน้า แน่นอนครับยังไงก็ได้เป็นนายกแต่ถ้าประธานสภาไม่ใช่คนของก้าวไกลเสนอมาครั้งที่หนึ่งไม่ได้ครั้งอาจจะมีแค่ครั้งที่สองพอครั้งที่สามปุ๊บก็อาจจะเสนอฝ่ายคุณอุ๊งอิ๊งก็ได้คุณเศรษฐาก็ได้หรือใครก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าตำแหน่งนายกเนี่ยนะครับอ่าก็จะไม่ใช่ของก้าวไกลนะครับเพราะคิดว่าเขาน่าจะเล่นเกมนี้แต่นะครับก้าวไกลเองต้องการเล่นเกมนี้เหมือนกันนะครับเล่นเกมนี้ก็คือว่าถ้าวันนี้นะครับประธานสภาเป็นของก้าวไกล ส่งพิธามาครั้งแรก ไม่ได้ส่งก็ส่งครั้งที่สองส่งมาอยู่อย่างนั้นส่งแต่พิธาอย่างเดียวถ้าตราบใดที่คุณพิธายังมีคุณสมบัติที่สามารถเป็นแคนดิเดตนายกได้และไม่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะไรก็จะส่งพิธาอย่างนั้นเพื่ออะไรครับเพื่อเล่นเกมให้รู้ว่าวันนี้ที่ประเทศชาติเดินต่อไม่ได้เป็นเพราะเหล่าสวพวกนี้นะครับเหล่าสวพวกนี้แล้วก็จะไม่มีทางไปจับมือวันนี้ลองเราลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า พรรคฝ่ายรัฐบาลฝ่ายรัฐพรรคที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยไปจับมือกับเผด็จการครึ่งหนึ่งแล้วบริหารประเทศจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าก้าวไกลเองนะครับก็บอกแล้วไงครับว่าถ้าวันนี้ก้าวไกลไม่ได้เป็นนายกแล้วก็ไม่ได้มีอำนาจเต็มเรื่องของการที่จะ แก้ปัญหาต่างๆนโยบายต่างๆไม่ว่าทุจริตคอร์รัปชันนะครับโกงกินนะหรือแม้กระทั่ง เรื่องของอ่า นายทุนผูกขาดอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่มีอำนาจเต็มก็ไม่สามารถไปจัดการกับพวกนี้ถ้าได้นะครับถ้านะครับเป็นรัฐบาลแล้วไม่สามารถจัดการกับพวกนี้ ไม่ได้ผลสุดท้ายก็คือสิ่งที่ประชาชนหวังก็คือหวังให้ไปจัดการกับเรื่องพวกนี้เมื่อทำไม่ได้ปุ๊บถ้าเป็นรัฐบาลแล้วทำไม่ได้ก็สู้อย่าไปเป็นเลยดีฝ่านี่คือสิ่งที่ก้าวไกลอาจจะคิดแบบนี้เป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของผมนะครับย้ำเป็นการวิเคราะห์ในมุมมองของผมเองซึ่งแน่นอนครับว่าตามข่าวนะครับและก็ผมว่าเลยนะครับสำหรับผมผมคิดว่าก้าวไกลไม่ถอยเรื่องของประธานสภาอย่างแน่นอนเพราะถ้าเกิดว่าจะมีการต่อรองเจรจาหรือมีการถอยก็คงไม่เสนอชื่อของหมออ๋องนะครับมาว่านี่คือประธานสภาของพรรคก้าวไกลซึ่งนี่แหละคือคือความชัดเจนของนะครับก้าวไกล หลังพิงด้อมส้มพิธานะครับนิ่งสงบเพื่อไทยซื้อเวลาเปลี่ยนเกมนะ ซื้อเวลาก่อนแตกหักพิธานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเนี่ยครับให้สังคมพิพากษาเพื่อไทยพรรคอันดับสองที่ไม่ตรงไปตรงมาแกนนำส้มเชื่อว่าก้าวไกลนะครับชนะทางความคิดและทางการเมือง งัดกลยุทธ์สู้พิธาเนี่ยนั่งสงบสยบความเคลื่อนไหวให้สังคมพิพากษาเพื่อไทยนะครับพรรคอันดับสองที่ต่อรองสูงเล่นเกมใต้ดินไม่ตรงไปตรงมาถูกต้องเลยครับเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ นะครับประชาชนนะครับอยู่ในโลกโซเชียลนะครับอยู่ในโลกที่เปิดฟ้างเรื่องข้อมูลข่าวสารเพราะฉะนั้นเพื่อไทยทำอะไรก็อย่าคิดว่านะครับตัวเองจะสามารถชนะได้ กับเรื่องของการเมืองแบบเดิมๆนะครับพิธาพร้อมพลพลพรรคนะครับพรรคก้าวไกลมีต้นทุนสูงนักวิชาการเซเลบนะครับดาหน้าออกมาให้กำลังใจวิพากษ์วิจารณ์เพื่อไทยอย่างหนักหน่วง นับแต่พรรคเพื่อไทยยื่นข้อเสนอตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าของพรรคก้าวไกลและชัยธวัฒน์ตุลานนท์เลขาธิการพรรคก็เก็บตัวเงียบ หลังจากยกเลิกนัดหมายเจรจาสองพรรคนะครับก้าวไกลและเพื่อไทยรวมถึงนัดประชุมแปดพรรคร่วมของรัฐบาล ล่าสุดนะครับพรรคเพื่อไทยได้เชิญพรรคก้าวไกลนะครับล่าสุดเนี่ยพรรคก้าวไกลได้มีการเชิญพรรคเพื่อไทยเนี่ยหารือเรื่องของตำแหน่งประธานสภาในช่วงเช้าของวันที่สองกรกฎาคมและตอนบ่ายก็มีการประชุมร่วมของแปดพรรครัฐบาลก็คือเช้าเนี่ยมีการประชุมกับเพื่อไทยเรื่องของประธานสภาแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยก็คือประชุมพรรคแปดพรรคร่วมเลยประเมินว่าแกนนำพรรคก้าวไกลเลือกวันที่สองเนี่ยก่อนรัฐพิธีเปิดประชุมสภาเพียงแค่หนึ่งวันเพราะต้องการให้รู้ดำรู้แดงไปเลยภายในวันนั้นเลยไม่ต้องเจรจากลับไปกลับมาหลายรอบหากก้าวไกลยืนการขอประธานสภาทางเพื่อไทยจะเอายังไงนี่แหละครับคือเกมก็ต้องบอกว่าต้องเล่นแบบนี้นะครับก็คือว่า วันที่สองนัดประชุมและก็ยืนยันเลยครับว่าจะเอาตำแหน่งประธานสภานะครับส่วนเพื่อไทยจะเอาไงแตกหักก็แตกหักตัวเองไปเป็นฝ่ายค้านก็ไปเป็นฝ่ายค้านก็ว่ากันไปเลยครับเชื่อว่าพิธาและชัยธวัฒน์คงได้พูดคุยกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วว่าก้าวไกลจะเดินต่อไปอย่างไรหากประธานสภาตกเป็นของเพื่อไทยและพิธาไม่ผ่านด่านสวก็คือแน่นอนครับว่าถ้าวันนี้ ประธานสภาไม่ได้นะครับแล้วก็ ไม่ผ่านด่านสวก็คงจะไม่จัดตั้งรัฐบาลครับไม่จัดตั้งรัฐบาลก็คงจะเป็นเป็นฝ่ายค้านเพราะอะไรครับเพราะจัดตั้งรัฐบาลไปก็มีแต่เสียกับเสียเพราะไม่สามารถทำตามนโยบายอะไรหลายๆอย่างได้โดยเฉพาะเรื่องการการปราบทุจริตคอร์รัปชันโกงกินนะครับหรือว่าแม้กระทั่งว่านายทุนผูกขาดอะไรทั้งหลายอย่างเนี่ยนะครับเพราะว่าพวกนี้มันคือสิ่งสำคัญที่ก้าวไกลได้ให้เอาไว้นะครับให้เอาไว้เพราะต้องบอกก่อนเลยครับว่าวันนี้นะครับ สิ่งที่ทำมาทั้งหมดนะครับที่ก้าวไกลทำตอนนี้คือการปราบทุจริตคอร์รัปชันและก็เปลี่ยนแปลงระบบข้าราชการอะไรหลายๆอย่างนะครับจะว่าไปแล้วประเด็นเพื่อไทยจองเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยทางก้าวไกลก็พอจะคาดเดาได้อยู่แต่จึงกำชับสสก้าวไกลทุกคนไม่ต้องตอบโต้เพื่อไทยและแกนนำพรรคย้ำว่าเรื่องนี้เราจะต้องให้สังคมเรียนรู้ร่วมกันนะครับ หมัดต่อหมัดหากย้อนดูไทม์ไลน์กรณีของความขัดแย้งของเพื่อไทยและก้าวไกลในประเด็นของประธานสภาจะเห็นได้ว่าแกนนำของพรรคสีส้มเนี่ยก็ไม่ได้ตกเป็นฝ่ายรับเสียทีเดียวนะครับสลับใช้กลยุทธ์ซื้อเวลาตีโต้ทันควันนะครับเมื่อเวลาเมื่อเริ่มจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย นายแพทย์ชลน่านและคณะนะครับแถลงความเห็นนะครับส่วนใหญ่ของสสนะครับเพื่อไทยยืนยันข้อตกลงเดิม สิบสี่ รัฐมนตรีบวกหนึ่งประธานสภาโดยไม่ยกประธานสภาให้กับก้าวไกลหลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมงพรรคก้าวไกลก็แก้เกมโดยการเปิดตัวนะครับหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกเข้าชิงตำแหน่งประธานสภาสามทุ่มเศษนะครับแฟนเพจพรรคก้าวไกลโชว์วิสัยทัศน์ของปฏิพัฒน์ในฐานะแคนดิเดตนะครับประธานรัฐสภาและตกดึกโฆษกของพรรคก้าวไกลก็แจ้งต่อสื่อมวลชนขอเลื่อนนัดหารือตำแหน่งประธานสภาระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนออกไปโดยไม่มีกำหนด การเปิดตัวหมออ๋องนะครับที่เท่ากับเป็นการเปิดหน้าสู้ของก้าวไกลที่ต้องการให้สังคมได้รู้ว่าแคนดิเดตประธานสภาคนรุ่นใหม่ขณะที่พรรคเพื่อไทยยังเปิดเผยตัวว่าเป็นใครยังอ่า ด้วยว่าเป็นใครนะครับสังคมพิพากษาแน่นอนครับว่านะครับพิธาและแกนนำนะครับคนอื่นๆของพรรคก้าวไกลรู้ดีว่าด้อมส้มจำนวนมากเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กจึงตัดสินใจเล่นเกมซื้อเวลาและใช้กลยุทธ์นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวตรงกันข้ามพรรคเพื่อไทยกลับตกเป็นฝ่ายรับ และมีนักวิชาการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อไทยนะครับอย่างความไม่ตรงไปตรงมาและต้องเสี่ยงต่อค่าใช้จ่ายทางการเมืองในอนาคตเพราะยุคนี้เป็นยุคของดิจิตอลนะครับฟู้ดเทคนะครับใครจะพูดอะไรไว้มันจะเปิดเผยตัวตนบนโลกออนไลน์อีกด้านหนึ่งนะครับก็มีการตีแผ่เกมสลายขั้วเพื่อไทยหักหลังเพื่อนเพื่อดันลุงป้อมเป็นนายกและพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ประเด็นเพื่อไทยเปลี่ยนเกมนะครับหันมาขอรับตำแหน่งประธานสภาแกนนำก้าวไกลก็รู้ เหมือนนักวิเคราะห์ทางการเมืองมองว่ามันเกี่ยวกับแผนทักษิณจะกลับบ้านจึงดิวรับอะไรบางอย่างกับผู้มีอำนาจโดยไม่คำนึงถึงเสียงประชาชนที่เลือกเพื่อไทยนะครับหรือไม่ฟังเสียงสส ในพรรคนะครับบางกลุ่ม ด้วยเหตุนี้แกนนำพรรคก้าวไกลจึงพยายามต่อสายหาสสเพื่อไทยบางกลุ่มเพื่อให้ล็อบบี้สสคนอื่นให้ยอมรับข้อเสนอของก้าวไกลเพราะช่วงที่มีการร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลใหม่ๆก็มีสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยบางคนเข้าไปอาสาพูดคุยเจรจากับสวเพื่อจะมาโหวตให้กับพิธา อนาคตรัฐบาลในฝันของพิธาอยู่ในวันที่สองกรกฎาคมนี้เพื่อไทยก้าวไกลเจรจาจบหรือไม่หรือหวยออกฟรีโหวต ก็เท่ากับฉีก เอ็ม โอ ยู นะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้คงต้องติดตามวันที่สองแต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าก้าวไกลเล่นเกมนี้นะครับก้าวไกลพร้อมที่จะนะครับไม่จัดตั้งรัฐบาลแล้วยอมไปเป็นฝ่ายค้านแล้วปล่อยให้เพื่อไทยไปจัดการเอาเองในฐานะพรรคอันดับสองซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้แทนที่ทุกอย่างจะไปตกที่ก้าวไกลผมว่าทุกอย่างไปตกที่เพื่อไทยมากกว่า เพราะถ้าก้าวไกลนะครับปล่อยมือจริงๆแล้วยอมไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วเพื่อไทยจะทำยังไงครับจะไปเป็นฝ่ายค้านด้วยไหมหรือเพื่อไทยจะไปจับมือนะครับเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแน่นอนครับถ้าต้องการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยก็ต้องไปเจรจากับฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือเป็นฝ่ายที่เผด็จการหรือฝ่ายที่มาจากรัฐประหารฝ่ายที่สนับสนุนเผด็จการแน่นอนครับถ้าออกรูปนี้ก็ลองคิดดูว่าประชาชนจะคิดยังไงและประชาชนจะเสียศรัทธาขนาดไหนประชาชนจะคิดยังไงแน่นอนครับถ้าผลออกมาเป็นแบบนี้ผมว่าอีกสี่ปีข้างหน้านะครับเพื่อไทยนะครับอาจจะไม่มีแล้วนะครับหรือเพื่อไทยอาจจะยอมไม่ได้สนใจว่าอีกสี่ปีข้างหน้าจะชนะหรือไม่ชนะเพราะไม่สนใจเรื่องของประชาชนแล้วแต่สนใจว่าจะให้นายใหญ่ของตัวเองกลับบ้านได้อย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องลองดูกันเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ อย่าลืมนะครับตอนนี้มันกลายเป็นสอง สามถ้าจะเราจะเราจะดูกันจริงๆนะครับมันกลายเป็นแค่สามขั้วนะครับสามขั้วก็คือขั้วของก้าวไกลขั้วของเพื่อไทยนะครับแล้วก็ขั้วของฝั่งนู้นก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงซึ่งแน่นอนครับฝั่งนู้นเขาจับมือกันอย่างเหนียวแน่น อยู่แล้วนะครับเขาจับมือกันเหนียวแน่นร้อยแปดสิบแปดเนี่ยเขาจับมือกันกันเหนียวแน่นอยู่แล้วแต่วันนี้แทนที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยจะจับมือกันอย่างเหนียวแน่นมันกลับไม่เป็นอย่างนั้นตามข่าวที่เราออกซึ่งแน่นอนครับวันที่สองกรกฎาคมก็คงจะตัดสินใจกันแต่ที่แน่ๆผมบอกได้เลยครับว่าก้าวไกลไม่ถอยเรื่องของประธานสภาแน่นอนนะครับถ้าเพื่อไทยนะครับถ้าเพื่อไทยนะครับยังยืนยันเรื่องของประธานสภาสุดท้ายแล้วก้าวไกลจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้วถอยออกมาเป็นฝ่ายค้านในทันทีแน่นอนครับเดินเกมนี้ดีกว่าเพราะจัดตั้งรัฐบาลแล้วไม่สามารถทำตามนโยบายที่นะครับกำหนดได้เช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวยเรื่องของคอร์รัปชันเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างเรื่องของการที่ทลายนายทุนผูกขาดหรืออะไรนะครับมันไม่สามารถทำได้ในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเป็นรัฐบาลแล้วไม่สามารถทำได้เท่ากับคะแนนเสียงตัวเองจะหายไปนะครับตัวเองจะหายไปสู้วันนี้รอเวลามาเป็นฝ่ายค้านอีกสี่ปีแล้วให้ตัวเองกลับมามีอำนาจเต็มโดยนะครับให้ประชาชนเลือกแบบถล่มทลายแล้วกลับเข้าไปจัดการเรื่องพวกนี้นะครับผมคิดว่าก้าวไกลน่าจะเดินเกมนี้ก็ต้องรอดูว่าวันที่สองก้าวไกลจะเดินเกมนี้หรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ